สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมผู้นำเขมรหรือเขมรเนี่ยมันยอมกับทุกประเทศบนโลกนี้ไม่กล้าหือไม่กล้าอือนะครับเพื่อนพอเขาขยับกันนิดหน่อยมันรีบร้อนลนนะครับที่ลนทุลายนะครับรีบดำเนินหรือจัดการบริการให้ต่างชาติเหล่านั้นทันที
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
และถ้าคุณมองย้อนกลับมาดูประเทศไทยครับเพื่อนเขมรไม่เคยทำตามที่เราร้องขอแถมยังตั้งตนเป็นปฏิปักษ์ต่อเราด้วยนั่นหมายความว่าอะไรครับเพื่อนๆแสดงว่าอาจจะนะครับเป็นไปได้หรือไม่ว่ามีนักการเมืองของเราเนี่ยรับใช้นักการเมืองหรือผู้มีอำนาจในเขมรอยู่นะครับ <laughs> มันถึงไม่เกรงกลัวไม่เกรงอกเกรงใจทั้งทั้งที่เราเนี่ยเป็นประเทศใหญ่เศรษฐกิจดีกว่ามีอำนาจทางทหารที่เหนือกว่านะครับเพื่อนๆและให้ความช่วยเหลือเขมรเนี่ยรอบด้านเลยนะครับแต่เขาไม่เคยสนใจหรือนะครับรักษาน้ำจิตน้ำใจเราเลยนั่นหมายความว่าเป็นไปได้หรือไม่ทุกนโยบายที่ช่วยเหลือกัมพูชาเนี่ยอาจจะมีการตกลงรอบนอกเพื่อเจรจาจัดสรรแบ่งปันผลประโยชน์มึงได้กูได้อะไรแบบนี้ครับเขาถึงไม่ได้สนใจหรือมองว่าเป็นบุญเป็นคุณเขาถึงคิดว่ามันคือผลประโยชน์ต่างตอบแทนเพราะมีผู้แทนขายชาติขายแผ่นดินส่วนตัวนะครับไม่รู้ว่ามากหรือน้อยที่อยู่ในสภาเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่รับใช้เขมรหรือผู้นำเขมรมันมองไม่ยากครับ ชายแดนนะครับเพื่อนๆต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วยแรงงานต่างด้าวหรือคนหลบหนีเข้าเมืองนะครับเพื่อนหรือแม้กระทั่งบ่อนคาสิโนอาจจะรวมไปถึงเว็บพนันออนไลน์และก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพที่ล่อลวงนะครับประชาชนพลเรือนจากประเทศอื่นสร้างความเสียหายให้กับต่างประเทศหรือนานาอารยประเทศเพราะในความเป็นจริงทางการเมืองไม่ว่าจะประเทศไหนๆในโลกนี้ผู้แทนมาจากประชาชนต้องสนใจปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและก็ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งเพราะหากเกิดปัญหาระหว่างประเทศจะได้ใจประชาชนสมัยหน้าก็อาจจะได้กลับมาเป็นผู้แทนเป็นตัวแทนของประชาชนอีกแต่บ้านเมืองเรานี่แปลกผู้แทนไม่สนใจปัญหาของประชาชนเลยแม้กระทั่งปากท้องมันยังไม่เคยพูดถึงเลย วันๆจ้องแต่จะแก้ไขและธรรมนูญฉบับปราบโกงเหมือนจงใจเจตนานะครับจะเปิดช่องเปิดทางให้มีการทุจริตคอร์รัปชันเหมือนในอดีตแม้กระทั่งปัญหาตามแนวตะเข็บชายแดนที่จริงๆผู้แทนเนี่ยมันควรจะเป็นปากเป็นเสียงเป็นเลี้ยวเป็นแรงในการดูแลประชาชนแต่กลับไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนจากประเทศคู่ขัดแย้งนั่นหมายความว่าส่วนตัวคิดว่าประชาชนของประเทศผู้ขัดแย้งเนี่ยมันก็เหมือนเออคนที่ด้อยคุณภาพที่รัฐบาลเขาไม่ได้สนใจคุณภาพชีวิตอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ผู้ที่ได้ประโยชน์จากการอ้างประชาชนประเทศผู้ขัดแย้งก็คือกลุ่มก้อนสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆเอ้าพอเราไม่กล้าไปกระทบกระทั่งพวกนั้นมันอยู่ได้พอเราไม่ตัดน้ำไม่ตัดไฟพวกเขาก็ยังล่อลวงนะครับหลอกนะครับคนจากประเทศอื่นได้อีกตายเลยนะครับและยิ่งถ้าหากอินเทอร์เน็ตมาจากพื้นที่ของเราเนี่ยแสดงว่าเรานี่แหละเป็นผู้สนับสนุนกลุ่มก้อนแก๊งสแกมเมอร์นะครับอยู่เบื้องหลัง <laughs> ถ้าหากมหาอำนาจเขารู้กันทั้งโลกเราไม่ตายเหรอครับเพื่อนๆเขาลุมลงขันนะครับเพื่อนๆ sanction เราหรือคว่ำบาตรเราแค่นี้เราก็ง่อยเปี้ยเสียขาแล้วประเทศเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาไม่ใช่ประเทศร่ำรวยไม่มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองรับจ้างผลิตแถมผู้ที่เข้ามารับจ้างไม่ใช่คนไทยเป็นแรงงานต่างด้าวเกินครึ่งคุณลองคิดสภาพสิครับเพื่อนๆว่าเศรษฐกิจของไทยมันจะตกต่ำรวดเร็วขนาดไหนถ้าหากเขาเนี่ยทำการ sanction เราหรือคว่ำบาตรเราครับเพื่อนๆอันตรายนะครับไอ้นักการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นภัยความมั่นคงของชาติเพราะขนาดไก่แค่แก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์อาชญากรข้ามชาติมันยังไม่มีวิธีหรือมาตรการในการจัดการเลยลากยาวกันมาเป็นปีนะครับ <laughs> มันเทิงกันแล้วมึงคราวนี้นะครับแล้วเราจะไม่อับอายนานาอารยประเทศได้อย่างไรนะครับและคุณลองมองดูเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งสิงคโปร์นะครับที่เขานี่ไม่ได้มีพรมแดนติดอะไรกับไอ้คู่ขัดแย้งเราเลยนะครับ <laughs> แต่กลับมีมาตรการที่แข็งก้าวนะครับจนเขมรเนี่ยแหมง่อยเปียเสียขานะครับเพื่อนๆแหมไปไม่เป็นเลยนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับเขาเก่งกับเราได้เพราะผู้แทนของเรานี่แหละครับเพื่อนๆไปมีผลประโยชน์แอบแฝงนะครับในแผ่นดินของเขาไม่ว่าจะเป็นเงินที่ทุจริตคอร์รัปชันอาจจะถูกนำไปฟอกในบ่อนคาสิโนก็ได้หรือนะครับเพื่อนทุจริตคอร์รัปชันแล้วถูกดำเนินคดีนะครับศาลตัดสินว่ามีความผิดก็อาจจะอาศัยช่องทางธรรมชาติจากประเทศคู่ขัดแย้งนี่แหละครับเพื่อนในการหลบหนีอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับแหมมันก็มีออกบ่อยไปนะครับว่าพรรคการเมืองไหนนะครับหรือพรรคการเมืองสีใดที่มีสายสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับคอยสนับสนุนกันไม่ว่าเออส้มหรือแดงนะครับ โอ้ยงามไส้แล้วทำไมต้องระบุไปที่ส้มและแดงเพราะมันมีผู้แทนมากที่สุดนะครับ <laughs> โอ้โหก็แทนที่จะเป็นแกนนำหลักนะครับในการนำนานาอารยะประเทศขับเคลื่อนทำลายกลุ่มก้อนสแกมเมอร์แก๊งคอเซ็นเตอร์อาชญากรข้ามชาติในแผ่นดินประเทศคู่ขัดแย้งแต่กลับง่อยเปี้ยเสียขาบ้าใบ้นะครับเพื่อนๆทั้งทั้งที่นี่คือเวลาที่จะต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้รับความนิยมสูงสุดครับเพื่อนๆแต่กลับไม่สนใจเรื่องเหล่านี้กลับไปมุ่งเน้นเรื่องเออสัมพันธ์ไมตรีนะครับเพื่อนหรือแม้กระทั่งสิทธิมนุษยชนตายเลยไอ้งามไส้นะครับจริงๆเรามีมาตรการแค่ระงับแรงงานต่างด้าวชั่วคราวหรือถาวรหรือไม่ครบค้าเนี่ยเราก็สามารถกดดันเขมรได้มากกว่าประเทศไหนแล้วในโลกครับเพื่อนๆหรือดำเนินการปราบปรามต่างด้าวเถื่อนกวาดล้างหรือผลักดันแรงงานเขมรกลับไปให้หมดตัดสัมพันธไมตรีเพียงเท่านี้เขมรก็จบแล้วครับเพื่อนๆแต่นี่อะไรกันแหมจงใจเจตนาปล่อยปละละเลยให้มันอยู่ตั้งนมตั้งนาน <laughs> เหมือนเต็มเปิดช่องเปิดทางกุยทางเอาไว้เพื่อหลบหนีในอนาคตครับเพื่อนๆบางคนงงเฮ้ยไล่ส้มมันไปเกี่ยวอะไรวะเอ้าก็ตอนมันมีปัญหาเรื่องเยาวชนนิ้วไม่ครบมันก็มีไอ้พวกระดับแกนนำไงหลบหนีไปช่องทางนี้แล้วก็ไปประเทศที่สามนะครับ <laughs> เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆว่ามันมีผลประโยชน์วาระซ่อนเร้นกันทั้งนั้นนะครับส่วนไอ้เรื่องประชาธิปไตยกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นข้ออ้างเอาไว้หลอกประชาชนโง่นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอตาปอน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง